สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นกันนะครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมานะครับกับล้อแฟชั่นของ Lenso ครับยางไดการตัว Y นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดมีไหมก็เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาไลน์ให้ดูเลยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่ผม turn มาจากคุณลูกค้าเช่นกันนะครับส่วนใหญ่ที่ล้อแฟชั่นที่เรา turn เข้ามาแล้วเราก็คือกลับมาเปลี่ยนใช้ล้อเดิมนี่แหละนะครับแล้วก็จะคัดคัดล้อที่สวยๆนะครับเอามาส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับพวกนี้ถ้าคุณไปเบิกใหม่วงหนึ่งก็สี่ห้าพันนะครับถ้าเป็นของ Lenso นะครับแต่ถ้าทั่วไปก็ราคาก็ว่ากันไปแล้วแต่งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อ Lenso แท้นะครับมีตา Lenso อยู่นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด เจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสามสิบห้าส่วนคุณผู้ชมจะเอาไปใส่รถอะไรก็ลองบวกลบสเปครถตัวเองดูนะครับก็จะรู้ว่า ใส่แล้วสวยขนาดไหนนะครับเป็นล้อที่ผลิตในบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับ ครับตัวนี้นะสเปครูน็อตนะครับเป็นห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ